สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการเช็ค Messenger นะครับ ว่ามีคนมาแอบใช้ Messenger ของเราหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านหลายๆคนที่ใช้แอป Messenger นะครับ เผื่อบางทีเราโดนแฮ็ก Messenger นะครับ ก็ตามผมเข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้เราเข้าไปตรงแอป Messenger ของเราก่อนนะครับ เข้าไปใน Messenger นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แตะตรงรูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วให้เรามาแตะตรงคำว่าความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะตรงความเป็นส่วนตัวเสร็จนะครับ วิธีเช็คยังไงนะครับ ให้เรามาแตะตรงที่เขียนว่าการสนทนาลับนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะตรงการสนทนาลับเข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่ามีการเข้าใช้งานจากอุปกรณ์ไหนบ้างนะครับ อันนี้โดยปกติแล้ว เราจะใช้เครื่องเดียวใช่ไหมครับ ที่ว่าเข้าใช้ Messenger ของเรานะครับ ข้างบนอันนี้ก็คือว่าเป็นเครื่องหลักนะครับ ก็คือเรารู้ชื่ออุปกรณ์ของเราอยู่แล้วนะครับ ของผมมันมีขึ้นมาสองอันนะครับ แสดงว่าอันข้างล่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสำหรับคนอื่นนะครับ อาจจะมีโผล่ขึ้นมาหลายเครื่องนะครับ เข้าหลายเครื่อง อย่างของผมอันนี้ก็จะเป็น Infinix Note แปด นะครับ แล้วก็ iPhone ห้า เอส นะครับ แล้วถ้ามีนอกเหนือจากนี้ที่ว่าเข้าจากอุปกรณ์ไม่รู้จักนะครับ นั่นก็คือเราโดนแฮ็กเฟซ แฮ็ก Messenger นะครับ อันนี้ iPhone ห้า เอส นี่ก็จะเป็นเครื่องเก่าของผมนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ลบอุปกรณ์ออกนะครับ ถ้ามีเครื่องที่ว่าไม่รู้จักนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าเราโดนแฮ็กนะครับ ก็ให้เราแตะเข้าไปนะครับ วิธีการลบนะครับ แตะเข้าไปตรงที่ว่าอุปกรณ์ที่เราไม่รู้จักนะครับ แตะเข้าไปนะครับ สมมติว่าของผมไม่รู้จักอุปกรณ์เครื่องนี้นะครับ iPhone ห้า เอส นะครับ ก็ให้เราแตะเข้ามานะครับ เสร็จแล้วให้เราแตะลบอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นใช้ Messenger ของเรานะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นเครื่องสำรองของผมนะครับ iPhone ห้า เอส นะครับ ที่ว่าเข้าใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีแก้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ